สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition 0.14.0 นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับเราจะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า Desno Gun นะครับหรือว่า มอดปืนนั่นเองนะครับก็สำหรับ mod นี้เนี่ยก็เป็น mod ที่เรารีวิวกันมารอบที่ 3 กันแล้วนะฮะใน channel เรานี่รีวิวมา 3 รอบนะครับก็ เปลี่ยนเวอร์ชันก็รีวิวใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเวอร์ชันหน้าแล้วก็รีวิวกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีกันแล้วนะครับเพราะมันออกมาก็นานพอสมควรแล้วนะครับแต่ก็ยังอยากรีวิวนะฮะก็คนมันอยากทำไงได้นะครับ ก็ mod นี้ฮะมีปืนที่มาใหม่ก็เท่าที่เห็นก็จะมีปืนอันนี้นะฮะก็มีปืนอะไรอีก อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะสำหรับปืนมาใหม่ส่วนปืนอื่นๆก็ยังเป็นปืนอันเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้รับชมกันนะครับ นะรับชมกันก็คือรับชมปืนนะโอเคยังจะเล่นมุกนะครับมารีวิวปืนตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นปืนอันนี้ฮะเป็นปืนที่มีชื่อว่าMultiple Rocket Launcher นะฮะอันนี้เป็นปืนใหม่นะครับ มาดูฮะ ก็เป็นปืนRocket Launcher นะปืนยิงระเบิดนะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะเห็นไหมครับพอยิงไปเนี่ยภูเขานี่หายไปเรื่อยๆเลยนะยิงรัวได้ปะยิงรัวไม่ได้นะยิงได้ทีละลูกนะครับอันนี้ก็จะเป็นโล่นะฮะRed Shade นะครับกระตุกนิดหน่อยนะครับ โอเคซึ่งเวลาเราถือโล่เนี่ยก็จะติดสถานะ Slowness แล้วก็ Resistant IV นะครับผม โอเคปืนต่อมาครับ Barrett นะฮะปืนยอดนิยมของเกม Point Blank นะครับผมสามารถเล็งครับแล้วก็จะมีกล้องขึ้นมานั่นเองนะครับดูเอฟเฟกต์กล้องครับ ปั๊บมีเอฟเฟกต์กล้องมาใหม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล็งน้องไก่น้องกาแบมไม่โดน ไม่โดน แบม นะครับ โอเคครับเพื่อความสะใจเราจะเพิ่มเสียงเกมเพิ่มอีก โอเคก็ Barrett นะครับประมาณนี้นะครับใครที่ถูกใจก็เอาไปใช้ยิงเล่นกันได้นะครับแบมโอ้โหโคตรแม่นเลยเว้ย นะอุตส่าห์เล็งเผื่อเนี่ย โอเคปืนต่อมาครับโมเดล 1887 นะครับก็เป็นปืนสมัยโบราณนะฮะแต่ว่าเสียงนี่ผมชอบมากปุ้ม มีเสียงแบบสับกระสุนนะฮะ reload ปืนอาร์คนะฮะ ป๊าบ ก็เป็นปืนที่ยอดนิยมอีกอันหนึ่งนะฮะ นะครับ ต่อมาครับ AK47 นะฮะ AK47 ก็เล็งน้องวัวตรงนู้นนะครับ <laughs> นะฮะยังโดนอยู่นะครับ แล้วก็ AK74 นะฮะสับจาก 47 กลายเป็น 74 นะครับ บ้านเลขที่ใครไม่รู้ ว้าม ก็ยังจะโดนนะ ต่อมาครับ RPG นะครับผม มาภูเขาลูกนั้นจงหายไปแบรม อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม อ๋อ มันยังไม่ระเบิดนะแล้วเกมก็แหลกอยู่ เงียบ โอ้ นะฮะความรู้สึกช้าอย่างหนึ่งมันต้องยิงใกล้ๆครับยิงไกลแล้วมันแหลก ตุ้มเลยครับอย่างที่เห็นเลยครับผม แม่ระเบิดตุ้มตามนะฮะต่อมาครับเป็น minigun นะฮะ explosive นะครับเป็นปืนกลระเบิดนั่นเองนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะค่อยๆหายไปนะครับผม เพราะมันจะระเบิดเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าเกมเราค่อนข้างจะแหลกนิดหน่อยนะเห็นไหมครับ ได้ยินเสียงปะ ตุ่มตุ่มตุ่มตามตุ่มตามอยู่นั่นฮะเห็นปะนั่นแหละครับ นี่แหละฮะก็จะเป็นระเบิดนั่นเองนะครับผม นี่แหลกกันเลย <laughs> โอเค นะเสียงยังไม่หมดครับยังตุ้มตามตุ้มตามนะมีปืนอะไรอีกครับที่น่าสนใจนะฮะปืนเยอะเหลือเกินนะครับ ก็อาทิเช่นปืน หน้าไม้นะครับปืนผานะมีระเบิดด้วยนะ Molotov นะครับหน้าไม้ arrow ระเบิดนะครับ arrow crossbow ธรรมดานะฮะมีอะไรครับมี M72 ลอนะฮะ โอเคปืนอะไรอีก มีนี่ฮะผมชอบมีดครับแล้วก็มี เรียกว่าร่มชูชีพนะฮะร่มชูชีพก็มี <laughs> มีหมดเลยนะครับมีปืน Desert นะครับผมอันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะมีตั้งค่าอะไรด้วย อ๋ออันนี้จะเป็น information นะฮะมีตั้งค่านะครับเช็คอัปเดตนะครับก็สามารถอัปเดต mod ได้ด้วยนะครับ โอเคอันนี้เป็นปืน Desert เอาไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ปืนอ๋อนะฮะเป็นแค่ เหมือนเป็น ที่ไว้เชื่อมต่อนะฮะหลายๆอย่างนะครับ อันนี้เป็นร่มชูชีพนะครับผมก็ทำให้เราบินลง นี่ฮะ ก็จะกาง เหมือนกางนะมีแต่เสียงนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นี่ฮะเราก็จะใช้ชีวิตแบบ slow life นะครับ ฟาบนะฮะก็จะค่อยๆลงแบบ นะ slow motion นะแต่ไม่มีอะไรเลยนะครับแค่ถือไว้ก็ได้แล้วนะฮะค่อนข้างจะ advance เลยทีเดียว นะครับ ต่อมาฮะเป็น knife นะครับ เฟียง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 นะฮะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับน้องแกะนะครับผู้โชคร้ายของเรานะฮะ เฟียบ นะฮะผมชอบเสียงฟันมากเลยครับ แม่เสียงฟันนะฮะ เฟียบ แม่หมูนี่ ตายเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็ ปืนอะไรเอ่ย ก็คล้ายๆกับปืนระเบิดเหมือนกันนะฮะเนี่ยระเบิดชัดเจนนะอันนี้ก็เป็น crossbow นะครับ สามารถเล็งได้นะฮะมีกล้องโอ้โหมีพิกัดด้วยนะฮะยิงไป ให้โดนตูด ปิ้วนะครับตายครับผมทีเดียว ปิ้วไม่โดน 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 โอ้ไม่โดน โดนไก่ซะงั้นจะยิงวัว นะครับค่อนข้างแม่นเลย อันนี้เป็น crossbow แบบระเบิดนะครับผมอีกแล้วฮะแบบใครที่ชอบแบบเถื่อนๆนะก็นี่เลย ติดติดติด ตุ้ม <laughs> เรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็น molotov นะหรือว่าระเบิดไฟนั่นเองนะครับเฟี้ยงไป โหมีเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยนะฮะดูฮะเป็นลูกกลมๆนะครับนี่ ก็เอาไว้เผาป่านะครับผมเผาบ้านใครแบบหมั่นไส้ก็ นั่นแหละฮะ ถ้าโยนลงน้ำเป็นไงครับ <laughs> ไประเบิดในน้ำนะนี่โยนลงน้ำนะฮะโอ้โอเคนะฮะเอาเป็นว่าไปลองเล่นกันเอาแล้วกันนะครับรับรองว่า mod นี้เนี่ยสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างแน่นอนนะฮะเป็น mod ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะถูกใจกดไลค์นะครับผมโอเคก็ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการลงนะเผื่อใครที่อาจจะลงไม่เป็นนะครับ สำหรับการลงครับก็ง่ายๆครับ mod นี้จะไม่มีอะไรมากครับเพียงแค่เราแตกไฟล์มานะฮะ แตกไฟล์นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นอ๋อไม่ใช่ <laughs> ก็ไฟล์ mod ก็เป็นอันนี้ฮะ Desno นะครับติดคำว่า zip นะฮะก็ให้เราแตกไฟล์มานะครับก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Desno Gun นะครับในนี้ก็จะมี Texture Pack 2 อันนะฮะมี Arrow to Bullet นะครับแล้วก็ MCPE 0.14.x นะครับก็ อันนี้เป็น Texture Pack นะฮะส่วนอันนี้จะเป็น mod นะครับพอเราแตกไฟล์มาแบบนี้แล้วนะฮะเข้าไปที่ BlockLauncher นะครับผมก็เข้าไปที่Manage Mod PE เดี๋ยวไปลง Texture Pack ก่อนนะครับ ก็นี่ครับปุ๊บนะก็จะเข้าไป select นะฮะแล้วก็ไปหา mod นะครับในโฟลเดอร์ Desno Gun ปุ๊บนะครับก็จะให้เลือก mod ทั้ง 2 อันนะฮะก็ลงไว้ทั้ง 2 อันก็ได้นะครับเนี่ยครับผมก็ลงไว้ 2 อันเลยนะฮะเวลาจะเปลี่ยนก็กด up นะฮะกด up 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 นะก็จะเปลี่ยนกันนะสลับกันไปนั่นเองนะครับ โอเคส่วน mod นะฮะ แป๊บหนึ่งครับเมื่อกี้เราไปกดสลับ mod ทำให้มันต้อง refresh ใหม่นะฮะ ส่วน mod ครับเข้ามาที่ manage mod pe script นะฮะปึ๊บ อ้าว ค้างอ๋อมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลบก่อนดีกว่า delete ปุ๊บนะฮะ import ครับ local storage ปุ๊บนะฮะ Desno Gun ปุ๊บนะครับ mod pe script ปุ๊บลงปั๊บ ลงปั๊บลงแล้วเรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วฮะ ก็ นะมาแล้วนะครับอาจจะช้านิดนึงนะเพราะเครื่องเราแหลก นะครับเสร็จแล้วฮะตอนนี้เราก็ สามารถเล่นได้แล้วนะเราต้องเปิด Wi-Fi ไปด้วยนะครับเพราะว่ามันจะต้องโหลด sound ของปืนนะเสียงปืนต่างๆนะครับเปิด Wi-Fi เปิด 3G ไว้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ มอด Desno Gun นะฮะปืนโหดโคตรเทพของเรานะครับก็รีวิวกันมา3รอบนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็ไปเยี่ยมเว็บไซต์ของ Desno Gun Mod ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ พูดไปแล้วนะครับก็เจอกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ เผาทะเลทรายนะครับผม มันแห้งแล้งอยู่แล้วแล้วก็เผามันเข้าไปนะครับเผาเพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยตอบคนดูหน่อยสิ ตูมตามนะครับเผาเยอะๆครับจะได้แหลกๆนะฮะแมงมุมครับแมงมุมหมั่นไส้ครับผม ตุ้มนะฮะเผาครับเผาทั้งเป็นครับ ค่อนข้างจะโหดร้ายนะฮะทารุณสัตว์ นี่ครับเผาครับผมเผาฮะ โอเคนะครับลาแล้วครับ